สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ อากาศสดใสนะคะ ที่บ้านพึ่งวันนี้ก็ฝนใกล้ตกอะค่ะ เพิ่งจะขับรถไปทำเล็บอะค่ะ เล็บยาวมากแล้วค่ะ สองเดือน ตอนนี้รัฐบาลให้พวกร้านเสริมสวยพวกอะไรอะค่ะ เปิดเพิ่งทำเล็บไว้สองเดือนนะคะ นานมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ยาวมากด้วยอะค่ะ ก็เลยว่าจะไปเปลี่ยนสีเล็บกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าเพิ่งเปลี่ยนสีอะไร แล้วก็ได้แจ็คพอตหวยรัฐบาลมาถูกหวยมาก็ต้องไปเที่ยวไปช้อปปิ้งกันหน่อยนะคะ ก็เลยไปใช้ตังค์นิดนึง ก็เลยอยากจะไปเที่ยวแล้วก็เปลี่ยนสีเล็บด้วยนะคะ ไปกับลูกชายนะคะ มาชมด้วยกันนะคะ ว่าเพิ่งจะเปลี่ยนสีเล็บอะไร มีใครโชคดีไหมคะ ดู คลิปที่ผ่านมาของพึ่งอะค่ะ ของคุณลุงที่ช่วยคุณลุงไว้เขาให้เจ็ดห้าหกนะคะ แล้วก็เจ็ดห้าเก้า พึ่งก็ไปตัดไปสองตัวนะคะ ห้าเก้า แล้วก็เก้าห้านะคะ ก็ถูกไปนิดนึงพอมีดวงนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไปติดตามด้วยกันค่ะ ว่าพึ่งจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะคะ ไปค่ะ ให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ริมถนนนะคะ ออกมาจากบ้านพึ่งไม่นานก็จะมีรถไฟผ่านนะคะ ดูรถไฟไปก่อนค่ะ ติดติดรถไฟค่ะ รถไฟมาเดินที่กั้นนะคะ ดูบริเวณรอบๆไปก่อนค่ะ แถวบ้านพึ่งก็จะเป็น ชลประทานแต่น้ำแห้งนะคะ แถวบ้านกุ้งก็บึ้งก็จะมีบ่อกุ้งบ่อปลาเยอะๆนะคะ เป็นบ่อค่ะ เป็นชนบทนะคะ บ้านนอกก็ว่าได้นะคะ ก่อนจะเข้าเมืองก็จะบ้านนอกบ้านนอกหน่อยนะคะ ให้ดูบริเวณรอบๆไปก่อน รถไฟมาแล้ว เห็นรถไฟไหมคะ เย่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  จะดีใจทำไมเนี่ย เห็นทุกวัน <laughs> รถไฟวิ่งวันละสิบห้านาทีก็ก็ถึงตรงเนี้ยค่ะ ถ้าออกมาป้าทีไรก็เจอแจ็คพอตทุกทีอะค่ะ ต้องดูเวลาให้ดี ออกมาไม่ถึงห้านาทีค่ะ ก็มีรางรถไฟผ่านหน้าบ้านนะคะ ข้างๆบ้านนะคะ ก่อนจะออกไปปากทางนะคะ บริเวณข้างๆถนนก็เป็นดอกเอ่อ ดอกอะไรนะ สวยๆนะคะ ให้มาชมอะค่ะ นะคะ ดอกหางนกยูงเนาะ สวยๆริมถนนนะคะ คุณก็เลยถ่ายให้ชมนะคะ แล้วก็ฝนก็ใกล้จะตกแล้วด้วย อากาศก็ เย็นๆสบายๆชิลๆไม่มีแดดเลยค่ะวันนี้ กล้องอาจจะไม่คมชัดมากมายนะคะ ลูกชายคนเล็กเขาจับให้นะคะ เพราะว่าเพิ่งเป็นคนขับรถค่ะ แต่ก็อยากให้ชมบรรยากาศบริเวณรอบๆก่อนจะถึงร้านเสริมสวยนะคะ พอดีรัฐบาลเขาสั่งปิดนานนะคะ ร้านเสริมสวยเพิ่งก็ยังไม่เคยได้ไปทำเลย สองเดือนแล้วสีทนมากเลยอะค่ะ ก็เลยวันนี้เขาเปิดเป็นวันแรกเพิ่งก็เลยอยากจะไปทำนะคะ เปลี่ยนสีเล็บใหม่ด้วย แล้วเล็บเขาก็ยาวมากด้วยอะค่ะ ก็เลยนั่งรถผ่านต้นหางนกยูงสวยๆ พึ่งก็เลยให้ลูกชายถ่ายมาให้ชมนะคะ ก่อนจะถึงร้านเสริมสวยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ดูไปเรื่อยๆก่อนค่ะ วิวสวยๆ แต่ข้างนอกอะสีสดดีนะคะ ในกระจกก็อาจจะครึ้มๆหน่อย ยิ่งโค้งตรงนี้ค่ะ ดอกเยอะเลยนะคะ นี่มาแล้ว สวยมากเลยไม่มีใบเลยมีแต่ดอก สีส้มๆนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ถ้าเป็นเมืองนอกก็ดอกอะไรนะ ซากุระเหรอคะ นี่ดอกหางนกยูง สวยมากค่ะ ออกดอกทุกปีค่ะ อยู่ได้นานด้วยอะค่ะ แถวบ้านเพื่อนๆมีไหมคะ ถึงร้านเสริมสวยแล้วนะคะ เขาก็จะมีสระผมแต่งหน้า เจ้าสาวแต่งหน้า เหมือนรับปริญญาหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำเล็บ ทำเล็บเจลนะคะ สีเขาคงทนนานมากเลยค่ะ พึ่งก็มาร้านประจำของพึ่งนะคะ ลูกค้าเขาแน่นมากต้องจองคิวล่วงหน้าค่ะ
อ่ะดูความยาวสิเนี่ยเอ อถ่ายความยาวของแม่สิ
ก่อนทำสีค่ะสีน้ำเงินนะคะ
ดูสิ สองเดือนพอดีเลย
วาวประกายยาวมากเลยค่ะเล็บพึ่งสองเดือนจริงๆนะ
ถึงเวลาเปลี่ยนพอดีร้านเขาเพิ่งเปิดเป็นวันแรกรัฐบาลเพิ่งจะให้ กำหนดเปิดใช่ป่ะเนอะใช่
ใช่ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจจับ
อันนี้จริง อันนี้จริงเพราะว่าเราไปตำรวจมาจับ
เออ เพราะว่าถ้าเรามาแอบมาทำเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจับ เราต้อง เอ่อเข้าออกตามอะไรนะเขาเรียก
ตามตรอกตามประตู
ตอกออกตามประตูกฎหมายเขามีไว้ เอ่อตามกฎ เราต้องทำตามกฎของรัฐบาล ทำเล็บสวยๆหน่อยแล้วมาชมชม เดี๋ยวมาชมกันว่าเราจะเปลี่ยนสีเล็บอะไรนะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ทาสีรองพื้นแล้วเนี่ยเห็นไหม ถ่ายหน้าพี่เป้ พ่อแม่ถ่ายหน้าช่างมั่งให้ยิ้มสวยๆ
ช่าง
ลูกค้าจะได้เยี่ยมมาเข้าเยอะๆ <laughs> ยิ้ม <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้นะ เริ่มสีแล้วอะไรเงี้ย
สียาว
พอละ เอาไกลๆหน่อยมันถ้าเอาใกล้แล้วมันเบลอลูกเอาไกลไปไกลไป
ไกลๆไกลๆเยอะเนี่ยหน้ามันทำ
พอแล้ว
เขาอบนี่ อันนี้ยังไม่ได้ติดเลยอันสุดท้าย
โอเค ส่วนอันนี้เดี๋ยวหนูใส่เพชรโค้งตรงนี้ ชาแนลหนูลงมาตรงนี้หน่อยนึงนะ
อ่ะแม่
จะได้แบบสองอย่างสองแบบสองแนว
เนี่ย
โอเคค่ะ ดีมากช่วยกันทำมาหากิน
มีแค่หนึ่งอัน ขาดอีกหนึ่งอัน
ใส่ไปแล้วหนึ่งอัน
ใส่ไปแล้วลูกใส่มาแล้ว
อ๋อหนึ่งอันเหลืออีกสอง
ใช่ แซ่บปะล่ะ สีแม่
ได้มากินพริกเยอะ
กินพริกเยอะ
นี่ไง เนี่ยเหลืออีกสองอันมาดี เปิดเปิดก่อน
ทำแบบไม่ได้นะหนูชอบสีแดง สีน้ำเงิน
อืม ชอบนี่แหละ
ไม่เคยแบบท้าให้ลูกค้าไม่เคยมีลูกค้าคนไหนแบบผิดหวังว่าไม่สวยอ่ะ
ใช่ เพราะว่าพี่ก็ชอบสีสีแดง
หนู นะ
อ่ะสองอันเหลืออีกสองอันเนี่ย
สีน้ำเงินเงี้ย ออกเขียวๆเงี้ยชอบพวกปีกแมงทับอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย อ่า
อืม
ชอบสีอื่นอยู่นะแต่เวลาทาแล้วไม่เข้าเราอ่ะรู้
อ่ะ แม่เอามาละ
อ่าใช่ใช่
เอามาละอีกสองอัน
บางทีมันเหมือนกับว่ามือเราชอบเราชอบแต่มือเรามันไม่ไม่ขับไม่ขับผิวไม่ขับมือเนาะ
อืม อืมไม่ไม่ค่ะเออ ใช่
ไม่เหมือนพวกสีน้ำเงินกับสีแดงทาปุ๊บมือขาวมือสว่างเลย
ใช่ ฟ้าสีฟ้าจริงๆมันควรจะมืดนะแต่มันยังมันก็
แม่แม่ไม่ตื่นเช้าก่อนถ้าแบบเนี้ย
ที่ชอบทำเล็บเจลเพราะว่าเพิ่งชอบเข้าครัวนะคะทำอาหารมันก็สีคงทนสีไม่หลุดใส่อาหารเราด้วยนะคะ ก็เลยชอบทำสีเจลแล้วก็เขาคงทนอยู่ได้นาน ใครที่ชอบในคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ สวัสดีค่ะ